เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอานาปานวรรคในตอนที่ 1 เป็นวรรคที่ 7 แห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ 641 ถึง 646 มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง วรรคนี้เป็นการนำโพชฌงค์ 7 ประการ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับกรรมฐานต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์สูงสุด โดยเริ่มต้นด้วยกรรมฐานที่สำคัญยิ่งสำหรับผู้ปรารถนาความหลุดพ้น นั่นคือ อัฏฐิกะสัญญา หรือการกำหนดหมายในกระดูก เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสรรเสริญอานิสงส์ของอัฏฐิกะสัญญาไว้ว่า อัฏฐิกะสัญญา ภิกขเวภาวิตาพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัฏฐิกะสัญญา อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว มหัพพลาโหติ มหานิสังสา ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก วิธีการเจริญคือ การเจริญโพชฌงค์ 7 ควบคู่กับอัฏฐิกะสัญญา ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตะ ด้วยอัฏฐิกะสัญญา คือมีสติระลึกรู้ในกระดูก ไม่ว่ากระดูกตนเอง หรือกระดูกผู้อื่น พิจารณาให้เห็นความไม่งาม ความเป็นธาตุตะ ความผุพัง โดยอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ และเจริญโพชฌงค์ข้ออื่นๆ จนครบ 7 ประการในทำนองเดียวกัน ผลที่พึงหวังได้จากการเจริญอัฏฐิกะสัญญา ร่วมกับโพชฌงค์มีดังนี้ 1. ผลสูงสุด 2 ประการ ทิเทวธรรมเมอัญญา คือการบรรลุอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้ สติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตา หรือถ้ายังมีเชื้อกิเลสเหลืออยู่ ก็จะได้เป็นพระอนาคามี 2. ประโยชน์มหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก เพื่อความเกษมจากโยคะ หรือกิเลสเครื่องผูกอันใหญ่หลวง เพื่อความสังเวชมาก หรือความสลดใจในวัฏสงสาร และเพื่อความอยู่เป็นผาสุกมาก หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากตอนนี้คือ 1. กระดูกคือความจริง ร่างกายของเราทุกคนมีโครงกระดูกเป็นแกนกลาง แต่เรามักจะหลงลืมความจริงข้อนี้ เพราะมีผิวหนังและเนื้อห่อหุ้มไว้ การเจริญอัฏฐิกะสัญญา คือการมองทะลุเปลือกนอก เข้าไปเห็นโครงสร้างที่แท้จริง เมื่อเห็นกระดูกบ่อยๆ จิตจะคลายความหลงไหลในรูปกาย ความกำหนัดยินดีจะลดลง 2. โพชฌงค์เป็นตัวเร่ง ลำพังการดูกระดูกอาจทำให้แค่เบื่อหน่ายหรือกลัว แต่เมื่อนำมาบวกกับโพชฌงค์สติจะทำให้การดูนั้นต่อเนื่อง ปัญญาจะวิเคราะห์เห็นความไม่เที่ยง ปีติจะทำให้จิตใจชุ่มชื่นไม่แห้งแล้ง ผลลัพธ์จึงไม่ใช่แค่ความเบื่อ แต่เป็นความหลุดพ้น 3. ความผาสุกที่แท้จริง หลายคนกลัวการดูกระดูก คิดว่าจะทำให้หดหู่ แต่พระผู้มีพระภาคยืนยันว่ามันนำไปสู่มหโตผาสุวิหารายะ หรือความอยู่สบายอย่างยิ่ง เพราะเมื่อจิตคลายความยึดมั่นถือมั่นในกายได้ จิตก็จะเบา สบาย อิสระ ไม่มีความกังวลหวาดกลัว หรือหวงแหนกายอีกต่อไป ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันต่อว่า นอกจากอัฏฐิกะสัญญาแล้ว ยังมีกรรมฐานกองอื่นๆอีกหรือไม่ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำให้เจริญร่วมกับโพชฌงค์โปรดติดตามในตอนหน้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร